คุณกำลังเบื่อกับการเมืองอยู่ใช่ไหมล่ะ <laughs> ยินดีด้วย คุณแพ้นักการเมืองแล้วล่ะ <laughs> คุณทราบไหมว่างบประมาณของประเทศเราปีละเท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ในปี สองห้าหกหก สามจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท มันมากเท่าไหร่นะหรอ แบงค์พันหนึ่งใบเนี่ยมีขนาด เจ็ดจุดสองศูนย์ คูณ สิบหกจุดสองศูนย์ คูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง เซนติเมตร งบประมาณปี สองห้าหกหก สามจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท คิดไปคิดมาหากใช้แบงค์พันจะมีปริมาตร เจ็ดพันสี่ร้อยเก้า ล้าน สี่แสนลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้า ลูกบาศก์เมตร และถ้าหากนำมาวางต่อกันเป็นลูกบาศก์จะได้ลูกบาศก์ที่มีความสูงและยาวด้านละ สิบเก้าจุดสี่เก้าห้า เมตร และถ้าหากนำเงินทั้งหมดมาไว้ในขนาดห้องเรียนมาตรฐาน จะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง ห้องเรียน แล้วคุณคิดว่าเงินเหล่านี้คือเงินของใครกันล่ะ <laughs> ก็เงินภาษีของพวกคุณไง ที่ไปกาบัตรเลือกตั้งและมอบเงินจำนวนนี้กับพวกเขา แต่การกาบัตรเลือกตั้งหนึ่งครั้ง คือเขาบริหารประเทศสี่ปี ก็เป็นเงินสี่เท่าของเงินจำนวนนี้นะ เคยมีใครซื้อเสียงคุณไหมคะ ถ้าเขาซื้อเสียงคุณ หนึ่งพัน บาท สี่ปี คุณจะมีค่าตัวแค่วันละหกสิบแปด สตางค์เองนะคะ แล้วแบบนี้คุณยังเบื่อกับการเมืองอีกไหมล่ะคะ สวิตช์พลเมืองคุณภาพ เปิดได้ที่จิตสำนึก